และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำหรับกิจกรรม Big Cleaning Day นะคะทำความสะอาดพัฒนาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านปากวีมิตรภาพที่ 124 นะคะ ที่เทศบาลตำบลคึกคักนำโดยท่านนายกนะคะ ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภานะคะ อสมในพื้นที่นะคะ พนักงานเทศบาลแล้วก็น้องๆจิตอาสานะคะ ก็จะมาช่วยพัฒนากันที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ ท่านสกของเราก็ทุกงานนะคะ ยกมือสวยๆหน่อยค่ะ โอเค ค่ะนี่ก็เป็นแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ท่านรองนายกค่ะ ท่านสมาชิกสภานะคะ
มันมีบางกัน มันบางกันก็ตรง
ท่านนายกสวัสดิ์ตันเก่งนะคะ ก็เข้ามาลงพื้นที่นะคะ พร้อมๆกับเจ้าหน้าที่นะคะอสมนะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารเทศบาลด้วยค่ะ ตัดโชว์หน่อยค่ะ ตัดโชว์หน่อยค่ะ ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของนักเรียนผู้ปกครองนะคะ ที่จะมาใช้พื้นที่ของโรงเรียนในช่วงเปิดเทอมที่จะถึงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นการพัฒนาด้านบนชั้น2ของอาคารนะคะ อันนี้เป็นการ ทำความสะอาดด้านบนชั้น2นะคะ อาคารเรียน อันนี้เป็นหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาด แล้วก็โต๊ะลงแล้วค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งห้องนะคะตอนนี้ก็เอาโต๊ะลงมาจัด ให้เรียบร้อยก่อนค่ะที่เรามาจัดการเคลียร์พื้นที่ อาคารค่อนข้างเก่าชำรุดมากนะคะ น้ำด้านล่างอาคารนะคะอาคาร3ค่ะ งานป้องกันก็นำรถดับเพลิงนะคะมาฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ ด้านบริเวณสนามนะคะสนามฟุตบอลด้านหน้าอาคารนะคะก็ มีเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะพนักงานจ้างก็มาระดมตัดหญ้าในพื้นที่ค่ะ ปรับพื้นที่ทั้งหมดนะคะวันนี้ก็จะใช้เวลาทั้งวันนะคะกับโรงเรียนบ้านปากวีโรงเรียนเทศบาลบ้านปากวีมิตรภาพที่124นี้ค่ะ นี่เป็นอาคารอีกหนึ่งอาคารนะคะที่ขึ้นมาทำความสะอาดด้านบนค่ะ ดูอาคารทรุดโทรมมากเลยนะคะ ห้ามเบรกห้ามเบรกโรงงานนรกห้ามเบรก
โรงงานนรกเลยเหรอ?